สวัสดียามเย็นครับ พี่น้อง เย็นนี้เอาข้าวมาส่งพี่หมูพี่กี้ แม่หมี อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยได้เวลา มื้อเย็น มื้อเย็นผู้บ่าว อยู่คนละฝั่งคนละมุมเลย แซ่บป่ะหมู ฮะ เต็มกะละมังเลยนะเราอ่ะ มากินดีๆเช้าเย็นพ่อถินเอาข้าวมาให้เช้าเย็น ว่าล่ะ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เอาใหญ่เลยพี่ใหญ่ เอากินดีๆลูกกินดีๆกลัวเขา แม่หมีก็กลัว กลัว พี่หมูพี่กี้ก็บ่ค่อยกล้ากิน รอให้เขากินอิ่มก่อนค่อยกินทีหลัง ให้กินดีๆลูกไป ย่านทักหลายถั่ว เขาไปเห็นอย่างดอกไปกินไปหมีไป ไปกินข้าวเร็วๆๆ ไปเร็วๆๆหมีหมีไปกินข้าวไป โอ้ยต้นกล้วยกำลังงามพี่น้อง กล้วย กล้วยกำลังงามโดนฝนละอย่างงามเลย กำลังงามเลยกล้วย ทั้งกล้วยทั้งทั้งต้นอะไรนะ ต้นผงชูรสพี่น้อง ต้นชูรสดิ ลวกจิ้มกับน้ำพริกอย่างอร่อยเลย หวานอร่อย ต้นชูรส แม่นบ่บุคนไทยไม่รู้เรียกชื่ออีหยังบุ ไม่รู้เขาเรียกชื่ออะไรไม่รู้ โดนฝนแล้วอย่างงามเลยกล้วย ลูกบ้ากินไก่เบิดแล้ว กินให้หมดเลยกินให้หมดเลยอ่าไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วกินให้หมดก่อน หมี พี่หมูพี่กี้กินอิ่มแล้วหมี ขอบคุณครับ ต่อไปก็เป็นคิวของลูกชายหลายอีพ่อได้บ่านี่กลับเข้าบ้าน คุณปีโป้รออยู่ หากินข้าวลูกกินข้าวเลยแล้ว หมีลุกขึ้น พี่หมูพี่กี้อิ่มแล้ว เอาละครับเอาละครับเอาละครับหมุนแล้วครับหมุนโชว์แล้วครับหมุนยามเย็นครับ ว่าละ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  ไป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  เอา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 เขาเขาให้วิ่งเขาให้วิ่งไม่ให้หมุน ไปไปไปยังยัง ฮะ เดิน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  เดิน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 มองมองมอง ฮะ มีคนทักทายแล้ว มีคนทักทายแล้วเอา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 ไปไปเอาวิ่ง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  ไปเลยบิดซ้ายบิดขวาไปแล้ว ซ้ายขวาไปแล้ว ซ้ายขวาไปแล้ว คึกคึกคึกเมื่อกี้พ่อเอาข้าวไปให้พี่หมูพี่กี้มา กลางวันว่ามีเวลา เล่นกันตอนเย็นๆเนี่ยเนาะปีโป้เนาะ มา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 ทางนี้ทางนี้ มาเลย มาเลยมาเลย มาดิ ทางนี้ดิเร็ว เร็วเสือ มาเร็ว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  มามา มาไหมเอาวิ่ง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  เอาเอาหาอะไรหาอะไร หาอะไรครับ หึหึ มองหาอะไร ไปไปไปยังอย่าขู่พี่เขา มาทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้มาลูกมา เร็วเร็วเร็ว อึ๊บอึ๊บ เอาเอามองอะไรมองอะไร อึ๊บ เอ้ยอย่าไปชนกำอย่าชนกำแพงอย่าชนกำแพง หาทางนี้มา ท้องร่องท้องร่อง เดี๋ยวตีลังกาลงเด้อ เอ้ยน่ะนี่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 น่ะ นี่น่ะนี่น่ะนี่น่ะ นี่น่ะนี่น่ะ อึ๊บ เฮ้ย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 ล่ะเฮ้ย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 ล่ะ ฮะ ใครทักทาย ใครทักทายครับ ใครทักทายเอ่ย มีคนทักทายปีโป้ด้วย ปีโป้เที่ยวตอนเย็นๆครับ ไปไหนต่อ สิไปไหนต่อ เอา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  ว่าล่ะว่าล่ะว่าล่ะ สะบัดสะบัด มามา หนึ่งสองสาม คือหอบเร็วแท้ ฮะ คือหอบเร็วแท้ครับ ตะกี้ฝนลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยเดียปีโป้คือหายไปเลยฝนก็เลย นึกว่าฝนจะตกมาอีกดีใจหมดเลยพ่อ ลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหายซ้ำ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับที่ติดตามปีโป้ เมื่อวานพ่อกับพ่อมีเวลาเลยยากคักวุ่นคัก ไม่ได้พาปีโป้เที่ยวเลยเมื่อวาน ทางไหนทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฮะ อึ๊บ ชึบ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  ตึ๊บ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 